สำหรับทาร์ปนะครับ ถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้ทาร์ปบ่อย เราใช้วิธีเก็บพับเอาก็ได้ จะพับตอนนี้หรือว่ากลับไปพับที่บ้านก็ได้ แต่วิธีที่เก็บที่ดีที่สุด ถ้าที่บ้านสามารถมีที่กางก็แขวนเอาไว้ครับ พับครึ่งแขวนไว้อะไรอย่างเงี้ย มันจะช่วยให้ รักษาอายุ การใช้งานได้นานขึ้น เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเรายัดมากๆเนี่ย ตัวเคลือบข้างในมันอาจจะร่อนแล้วเป็นรอย มันจะเป็นจุดๆได้ ถ้า เป็นคนที่ออกทริปน้อย เราก็ใช้วิธีพับเอา กลับไปจะได้ไม่ต้องพับ ถุงเอาไว้ด้านนี้นะครับ เท่าเดิม
ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ พับก็ไม่ได้ยาก ยัดมันก็ง่ายดี แต่ถ้าเรา ไม่ได้ใช้นานๆหลายๆเดือน แนะนำให้พับดีกว่า แต่ถ้าออกทุกอาทิตย์อะไรแบบนี้แบบผมเนี่ยผมยัดเอามากกว่า